สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม ตามกันต่อคลิปที่ 3 เนาะครับ นี่แหละครับ มื้อนี้กะสิมาสรุปแนวทางตัวเลขดับครับผม มีดับเฉินหลง พ.นนทบุรี พ.บางพลี แล้วก็เทพบรรลือ หลากหลายสำนักที่ให้เลขดับมาเนาะครับ ผมจะย้ำเน้นสรุปให้ FC ทางช่องครบจบในมื้อนี้ครับ เดี๋ยวแนวทางตัวเลขที่ผมตามมา ผมกะสิทยอยสรุปให้เด้อครับ ก่อนหวยออกอีกบ่กี่มื้อ มื้ออื่นกะ 31 เลขออกวันที่ 1 ครับผม เอาคลิปนี้ครับ เป็นสรุปเลขดับครับ อูนำชัยก็ต้องขอบคุณแม่ FC แล้วก็เซียนที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขบ่น่าลงทุน หรือว่าเลขดับ เลขไม่มาด้วยกัน มาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่วัดหลังบ้านนี่แหละครับ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อ.นำโชคก็ได้ลงแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ 2 ทุ่มครึ่ง รอลุ้นกันครับ เอาจั่งใดก็ขอให้โชคๆ มันๆ ปังๆ นำกันเด้อครับ นี่แหละครับ เลขไทยก็ 1 สิงหาคม ใกล้ถึงแล้วครับ อีกบ่กี่มื้อครับผม ให้ดวงดีทุกท่านครับ ลมหมดมื้อเลยครับท่านผู้ชม ลางเทื่อก็มีฝนรินมาแหน่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็อุณหภูมิก็คงที่ปกติครับ เอาช่วงนี้อูนำชัยก็สิลงคลิปช้าตามคลิปช้าแหน่เด้อครับ เพราะว่ามีธุระซอยทางครอบครัวทางพุ้นพร้อมครับ ลางเทื่อก็พา อ.นำโชคกลับบ้านเนาะครับ ตอนแรกก็สิซอยขุดมันให้ทางเพิ่นแล้วหมดแล้วเนาะครับ แต่ว่าอูนำชัยก็คาเลขคือกันครับ เดี๋ยวเลขออกวันที่ 1 นี่แหละครับ สรุปแนวทางตัวเลข พอตัดวิกวันที่ 2 แล้วก็สิลุยต่อกลับไปเฮ็ดเวียกให้มันแล้วเนาะครับ นี่แหละครับ กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับ เทิงลงแนวทางตัวเลขให้ FC ทางช่องครับ คืออย่างมื้อนั้นก็ลงบ่ได้ จะให้ อ.นำโชคเฮ็ด เดี๋ยวก็สิไปคำนวณตัวเลขที่ผมวางไว้ อูนำชัยก็บอก อ.นำโชคกันครับ ลางเทื่อก็งง มันก็เลยแบบปึ๊บปั๊บโพด ก็เลยต้องเฮ็ดให้มันแล้วมื้อหนึ่ง แล้วจั่งกลับมาเฮ็ดอยู่เฮือน จนกว่าเลขจะออก แล้วค่อยกลับไปเฮ็ดใหม่ครับ นี่แหละครับ แบ่งเวลาแบ่งหน้าที่ครับผม แต่ก่อนอื่นก็ขออภัยทุกท่านครับ ลงช้าบ่คือเก่าเนาะครับ ถ้าปกติถ้าว่าง ถ้าบ่คาหยังก็สิลงเร็วคือเก่าครับ ถึงลงช้าแต่ก็ลงให้ทุกท่านตลอดครับ นี่แหละครับ เอาแนวทางใกล้จะฮอดมื้อเลขออกก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะครับ ก็เพราะว่าสิมีแต่โค้งสุดท้ายสรุปเซียนประมาณส่ำนี้ครับผม นี่แหละครับ เอาให้กำลังแรงใจ FC ทางช่องทุกท่านครับ ให้โชคๆ มันๆ นำกันเด้อครับ ผมก็สิพัฒนาปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยครับ ลมดีขนาดครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชม บรรยากาศฝนกะสิตกลงมาแล้วครับ แลงนี้ผมคิดว่าครับ ขึ้นมาถ่ายอยู่หอระฆังเหมือนเดิมครับ พาเอฟซีทางช่องวนเวียนนำบ้านเฮานี่แหละครับ หาแนวทางตัวเลขไปเรื่อยๆครับ สู่ตามกันต่อนะครับ เป็นใดแน่นอครับ ทางบ้านเอฟซีทางช่องครับ ฝนตกดีบ่ครับผม อยู่นี่ก็ตกดีตกตลอดครับ ช่วงนี้ก็หลายอย่างเนาะครับผม เรื่องก็เข้าใจเอฟซีตอนนี้กำลังไปติดตามเรื่องทหารเขาเจ้ากำลังรบกันอยู่เนาะครับ ถ้ารบแล้วแล้วก็จั่งกลับมาเบิ่งแนวทางตัวเลขก็ได้ครับผม นี่แหละครับ สืบติดตามข่าวสารประมาณนี้เนาะครับ เอฟซีทางช่องก็สิคิดนำ ลางเทื่อลูกหลานเจ้าของเป็นทหารประมาณนี้ครับ เอา จักหน่อยผมก็สิพาขึ้นไปเบิ่งตัวเลข เลขดับแต่ละสำนักที่ผมตามมาครับ นี่แหละครับ ว่าแต่บอกถึงลมก็มาตลอดครับผม ลมดีจั่งซี้บ่ครับ อยู่ทางบ้านเอฟซีครับ อยู่นี่ทั้งลมทั้งฝนครับ ลมมาก่อน ฝนค่อยตามมาทีหลังครับ นี่แหละครับ เอา สิพาเอฟซีเดินไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับ ที่ผมจัดไว้อยู่หน้าบ้านครับผม นี่แหละครับ วัดกะทันได้แล้วครับผม รองบเข้ามาเรื่อยๆครับ มื้อบุญมื้อออกพรรษา หรือเข้าพรรษาก็สิมีเงินเข้ามา ก็สิได้ให้วัดเรียบร้อยนะครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวรอหลวงพี่นี่แหละครับ เลขฝันงวดนี้สิปังหรือบ่ปัง รอลุ้นนำกันครับ เอา ไปเบิ่งเลขดับนำกันได้เลยครับ เอา มาครับท่านผู้ชม ดับล่างเฉินหลงสำนักที่แรกครับผม อู๋นำไชยก็ได้มาสรุปให้เอฟซีทางช่อง เลขดับหรือว่าเลขบ่น่าลงทุนหกสำนักด้วยกันครับ มื้อนี้ครับ ครับ 1 สิงหาคม 68 ดับล่าง 5 งวดที่ 159 ครับผม ดับล่างเฉินหลง นี่แหละครับ ที่เอฟซีทางช่องรอคอยกันมาเยอะ ผมก็เลยติดตามให้ท้ายงวดครับผม นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็ลงแล้วคลิปแรกครับผม นี่แหละครับ เอาเลยแล้วกลับมาลงอีกครั้ง ให้เอฟซีทางช่องได้มั่นใจอีกครั้งครับ สำหรับแนวทางตัวเลขดับเฉินหลง 1 สิงหา 68 สำหรับเอฟซีที่มาช้าหรือมาบ่ทันเนาะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ เอาสำนักต่อไปครับผม เลขไม่มาด้วยกันสองสำนักครับ นี่แหละครับ พ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรี พ่อบางพลีเพิ่นให้ 91 19 ครับ สองตัวมาหนึ่งตัวครับผม พ่อนนทบุรี 2 กับ 3 หรือว่า 3 กับ 2 บนล่างไปกลับครับผม แล้วก็สองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกันครับผม นี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับ สำหรับ FC ทางช่องที่มาช้าเนาะครับ ที่มาติดตามช้าแน่ นี่แหละครับ เอาก็ได้เห็นกันแล้ว สำหรับเลขดับ มาสำนักที่ 4 กันเลยครับ ดับล่างเทพบรรลือ หรือว่าดับล่างบรรลือนี่แหละครับ งวดนี้ดับล่างเม็ดเดียวทุกหลัก 3 ครับผม นี่แหละครับ แต่ละเซียนแต่ละสำนักเพิ่นก็ดับล่างเม็ดเดียวทุกหลักคือกันครับผม ว่าจะเป็นล่างเพิ่นดับอยู่หมดครับ นี่แหละครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เซียนทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ มาเบิ่งท่านต่อไปครับผม นี่ครับ ดับบนแม่ FC ครับผม นี่แหละครับ เพิ่นก็ให้ 47 74 38 83 29 92 10 01 65 ครับ นี่แหละครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพื่อให้โชคได้ลาภครับ แนวทางตัวเลขดับบนแม่ FC ครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับ เอามาเบิ่งทางดับล่างตัวกลับเล่นได้ครับ ดับล่างแม่ FC ครับ 1 สิงหา ดับล่างตัวกลับเล่นได้ครับ งวดว่างหันเพิ่นให้ 62 เพิ่นดับ 62 แต่ว่าเลขตัวกลับเล่นได้ออก 26 เข้าตรงๆ ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขแม่ FC ครับผม เอาครับ แนวทางตัวเลขดับกะมีเพียงส่ำนี้ครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ มีประมาณห้าสำนักครับ อู๋นำไชยขออภัยครับผม นี่แหละครับ ห้าสำนักที่ตามเลขดับมา นี่แหละครับ ดับล่างเฉินหลง สำหรับคลิปนี้กะมีเพียงส่ำนี้ครับ ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันเด้อ 1 สิงหาคม 68 นี้ สวัสดีครับ